วันนี้แป้นใช้กระดาษสองแผ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส และเราก็จะมาทำให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ วันนี้แป้นจะใช้ หกแผ่น อ่ะ ใช่ไหม แผ่นหนึ่งอ่ะ เรากะได้สี่แผ่นอย่างนี้นะคะความยาวก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะทำกล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะ ขอให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมเท่ากัน กระดาษเท่ากันอ่ะ หนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น สี่แผ่น ห้าแผ่น หกแผ่นนะคะ เราใช้หกแผ่นนี้นะคะ และอีกสองแผ่นนี้เก็บเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ เราหยิบ หยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่น แล้วก็พับครึ่งค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เสร็จแล้วเรากางออกค่ะ เราจะมีรอยเส้นกลางนะคะ และเรามาพับครึ่งกันอีกค่ะ สองฝั่งเลยนะคะ พอเราพับสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากางฝั่งนี้ออก จะเห็นรอยตรงนี้นะคะ เราหยิบตรงมุมนี้นะคะ พับให้กลายเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เอาฝั่งนี้ลง และเราก็เอามุมนี้นะคะ พับให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจับมุมที่เหลือนะคะ พับมาค่ะ และเราก็มาเก็บเอาไว้ข้างในนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราจับสอดเก็บเอาไว้ข้างใน ส่วนที่เกินอย่างนี้นะคะ เราพับเก็บค่ะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ ทำอย่างเงี้ยหกแผ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะ พับครึ่งค่ะ กลาง เห็นรอยไหมคะ พับอีกทีนึง สองฝั่งเลยนะคะ และกลางฝั่งนี้ขึ้นมา พับ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เอาฝั่งนี้ลง ใครจะถนัดทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้ตรงนี้เป็นมุมแหลม เป็นมุมฉาก ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้พับเก็บค่ะ และเรามาเก็บอยู่ข้างใน ส่วนฝั่งนี้นะคะ เราเก็บข้างในเหมือนกัน ตรงนี้ที่เหลือนะคะ เก็บข้างในค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้นะคะ หกแผ่นเลย และเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ พอเราทำอย่างนี้แล้วนะคะ ให้เราพับพลิกมาด้านหลังนะคะ ด้านเรียบนะคะ แล้วก็พับค่ะ พับอย่างนี้นะคะ เอาด้านเรียบพับอย่างนี้ ทั้งหมด หกอันเลยนะคะ จับกลางขึ้นมานะคะ จะเห็นรอยตรงนี้ และเอา และเราก็จะจับแบบนี้นะคะ สอดไปเลยค่ะ อันที่สามนะคะ ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม และที่สี่ค่ะ พอเราได้สี่แล้วเนี่ย เรามาจับตรงนี้สอดนะคะ เรามาปิดหัวท้ายกันนะคะ เสร็จแล้วเยี่ยมมากเลย เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ